บนฐานคือไผ่สีทองครับ
ทุ่งนาโอกอำเภอเมือง ทุ่งนาโอก
ต่อนะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ไปที่เงินแสนครับจับฉลาก มีคู่เรียบร้อยแล้ว เขาสำหรับมืออื่นนะครับมืออื่น บ้าน จับตลก มามีตัวไหนเขามา
ต่อสายต่อนะครับสำหรับไผ่สีทอง
ไปดำเอ้ยจะกินน้ำบ่ทิพย์ ได้หลาย
ไผ่สีทองครับ
ไผ่สีทองจงโชคดี3 2 1 ป้า
ไปไป โอ้ยไปไป ไปได้นะครับ ที่นี่เลย
รอหัวไม่ยากครับ เปิดแล้ว หาดี เลข30 70
รอนะครับสำหรับไผ่สีทอง เบิ่งกันไปครับ